ทุเรียนสายพันธุ์หนักในภาคเหนือตอนนี้นะคะ อยู่ในระยะหลังการเก็บเกี่ยวค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงแรกของการพักฟื้นต้น ที่จะทำให้เขาพร้อมในการให้ผลผลิตปีถัดไปเลยค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากเลยนะคะ แต่จะต้องดูแลอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ทุเรียนระยะหลังการเก็บเกี่ยว ทำใบชุดที่หนึ่ง เมื่อเก็บผลทุเรียนหมดแล้ว ช่วงนี้จะเป็นการทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทำผลผลิตในปีถัดไป จะเป็นช่วงที่สำคัญมากนะคะ เพราะเป็นการเรียกความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนคืนกลับมา ในระยะนี้เกษตรกรจะต้องสำรวจสภาพสวนและดินปลูกว่ามีสภาพน้ำขังหรือไม่ ในช่วงที่ผ่านมาหากพบว่าสวนทุเรียนของเกษตรกร โดยเฉพาะบริเวณโคนต้นและทรงพุ่มมีน้ำขังต้องรีบแก้ไข โดยการใช้จอบถากเอาดินกลับเข้ามาบริเวณโคนต้น เพื่อกลบตรงที่เป็นแอ่งให้มีลักษณะเป็นหลังเต่า เกษตรกรจะต้องทำความสะอาดแปลงปลูกทุเรียน กำจัดวัชพืช เช่น การดายหญ้า และเก็บรวบรวมผลทุเรียนที่ร่วงหล่นเน่าเสีย กิ่งหรือเศษไม้ออกไปกำจัดนอกแปลงปลูก สำหรับเกษตรกรที่โยงกิ่งและผลทุเรียน ให้เก็บรวบรวมไม้ค้ำและเชือกเหล่านี้ออกด้วยค่ะ และตรวจสอบระบบการให้น้ำในสวนให้พร้อมสำหรับการใช้งาน ต่อมานะคะ เกษตรกรควรเก็บตัวอย่างดินในสวนของทุเรียน ส่งไปวิเคราะห์ในหน่วยงานที่รับวิเคราะห์ดิน เช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยที่มีคณะเกษตรและคณะอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องด้านการเกษตรในท้องที่ สถานีวิจัยและพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดิน หน่วยเคลื่อนที่ของหมอดิน เพื่อวิเคราะห์ดินของแปลงปลูกทุเรียนนั้น ว่ามีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง หรือค่าปริมาณของอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่ หากเป็นไปได้ ควรวิเคราะห์ค่าแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้า ตลอดจนค่าหรือปริมาณปุ๋ยคงค้างในดิน ได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม วิธีการเก็บดินตัวอย่างเพื่อส่งตรวจ ให้สุ่มเก็บดินที่ความลึกหน้าดิน ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร โดยให้สุ่มเก็บดินให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งแปลง โดยเก็บดินจากบริเวณต้นทุเรียน โดยห่างโคนต้นประมาณ หนึ่ง เมตร จนถึงชายพุ่ม หลังจากสุ่มเก็บตัวอย่างดินมาแล้ว ให้นำมาผึ่งไว้ในที่ร่ม จากนั้นให้เก็บดินที่ผึ่งมา หนึ่ง กิโลกรัม ส่งตรวจวิเคราะห์ค่ะ เกษตรกรควรตัดแต่งกิ่ง พวกกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค กิ่งกระโดง เพื่อให้ทรงพุ่มโปร่ง ให้แสงแดดส่องได้อย่างทั่วถึง และง่ายต่อการพ่นสารป้องกันกำจัดโรค และแมลงศัตรู อีกทั้งยังเป็นการควบคุมความสูงของต้นทุเรียน ให้อยู่ที่ระดับความสูงที่เหมาะสมประมาณ หกถึงแปด เมตรค่ะ ในระยะนี้นะคะให้สังเกตสวนทุเรียน หากต้นทุเรียนส่วนใหญ่มีสภาพต้นโทรม เนื่องจากมีผลผลิตมาก หรือมีการทำลายของโรค ส่วนใหญ่ใบจะร่วงค่ะ และถ้าหากมีฝนตกในช่วงนี้ ต้นทุเรียนจะมีการแตกยอดอ่อนใหม่ ควรจะรีบใส่ปุ๋ยและรดน้ำทันที เพื่อเร่งให้ใบแก่เร็วขึ้น โดยใช้ปุ๋ยทางดินเช่น อินทรีย์วัตถุ หรือปุ๋ยยูเรีย สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เป็นการเร่งให้ยอดอ่อนแตกเร็วขึ้น หรือปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หรือปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ส่วนทางใบการเร่งให้ใบที่แตกเองแก่เร็วขึ้น จะใช้ธาตุอาหารรองแมกนีเซียมพ่นทุกๆเจ็ดวันค่ะ แต่ถ้าหากต้นทุเรียนยังมีสภาพสมบูรณ์แข็งแรง ไม่โทรม ให้เกษตรกรควบคุมการให้น้ำแบบประทัง หรือให้น้ำแบบรักษาความชื้น ไม่ให้สูงจนเกินไป เพื่อให้ต้นอยู่ในสภาพนิ่ง หากได้ผลการวิเคราะห์ดิน ให้ใส่ปุ๋ยตามผลวิเคราะห์ของดิน ถ้าผลวิเคราะห์ดินเหลือธาตุ เอ็น พี เค คงค้างอยู่เยอะ แนะนำให้เกษตรกรใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวค่ะ โดยใช้ในปริมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม ต่อต้น สำหรับต้นทุเรียนที่เพิ่งให้ผลผลิต หรืออายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปี ถ้าเป็นต้นที่มีอายุเกิน สิบ ปีขึ้นไป ให้ใส่ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม ต่อต้น หลังการใส่ปุ๋ย ควรรดน้ำให้ปุ๋ยละลาย และรดแบบรักษาความชื้น เพื่อให้ต้นทุเรียนได้ดูดซึมอาหาร และมีการแตกยอดอ่อนของใบทุเรียนชุดที่หนึ่งค่ะ แต่ถ้าผลวิเคราะห์ของดินมีแร่ธาตุ เอ็น พี เค คงค้างอยู่ค่อนข้างต่ำ ให้เกษตรกรปรับสภาพดิน ด้วยปุ๋ยเคมีที่มีสัดส่วนตัวหน้า ตัวกลาง ตัวท้าย เป็น สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ถึง หกต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เช่น ปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือ สิบห้า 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 ผสม สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น สูตร สิบห้า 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 ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ และเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง ในช่วงการบำรุงต้นเพื่อทำใบ และถือเป็นครั้งที่ห้า สำหรับทุเรียนในรอบ หนึ่ง ปี อัตรา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เมื่อใบชุดที่หนึ่ง เริ่มเป็นใบแก่ เกษตรกรควรมีการเว้นน้ำ เพื่อให้ทุเรียนมีการพัก และพร้อมที่จะแตกใบชุดที่สอง ในช่วงนี้นะคะ ให้เกษตรกรสังเกตใบเพสลาด ถ้าใบมีขนาดใหญ่มาก ให้ใส่ปุ๋ยตัวกลางสูง ตั้งแต่ใบชุดที่หนึ่ง เริ่มผลิยอดเป็นยอดอ่อน จนถึงใบเพสลาดและใบแก่ อาจจะมีโรค และแมลงรบกวนได้หลายชนิดค่ะ เช่น โรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนแมลงที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ คือเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
เมื่อกี้นะคะเราได้เรียนรู้เรื่องราวของทุเรียนสายพันธุ์หนักในภาคเหนือนะคะ ที่อยู่ในช่วงของหลังเก็บเกี่ยวกันไปแล้วนะคะ แต่สำหรับทุเรียนสายพันธุ์เบาในภาคเหนือตอนนี้นะคะเขาอยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่หนึ่งนะคะ ก็คือใบดาบหรือว่าหางปลานั่นเองค่ะ การดูแลนะคะก็จะแตกต่างจากหลังเก็บเกี่ยวนะคะ และก็ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษด้วย เพื่อที่จะปูทางให้เขาเนี่ยพัฒนาอย่างแข็งแรง แล้วก็สามารถหาอาหารมาเลี้ยงต้นทุเรียนได้ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความรู้ดีๆในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ระยะหางปลาหรือใบดาบ หลังจากที่ใบทุเรียนเริ่มแทงยอดได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ใบจะเริ่มใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหางปลา หรือมีรูปร่างเหมือนกับดาบค่ะ ในช่วงระยะนี้นะคะ ใบยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ ใบอ่อนเป็นช่วงใบที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหารค่ะ ดังนั้นใบในช่วงนี้จะใช้พลังงานมากค่ะ ถ้าในสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ได้ให้ปุ๋ยทางดิน ควรเร่งให้ปุ๋ยเพื่อให้ใบมีการเจริญเติบโตค่ะ การใส่ปุ๋ยทางดินในช่วงนี้นะคะ ควรให้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูง เช่น ปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือ สิบห้า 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 ผสม สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น สูตร สิบห้า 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 ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์อัตรา หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นค่ะ ในระยะนี้นะคะ อาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้นะคะ ก็คือเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
ภาคเหนือตอนนี้นะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าอยู่ในช่วงระยะหลังการเก็บเกี่ยวและทำใบชุดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีการแตกยอดอ่อนของใบเกิดขึ้น ฉะนั้นค่ะ ศัตรูทุเรียนนะคะ ที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้ อันดับแรกเลยก็คือเพลี้ยไฟค่ะ เจอกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเจอกันอยู่นะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยสำหรับการป้องกันและกำจัดค่ะ
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียงหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ สองถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆสามวัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์ เหวี่ยงพ่นน้ำ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้ง ให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับ อิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับศัตรูทุเรียนที่จะพบได้ในช่วงนี้ เพราะว่าเพลี้ยจักจั่นฝอยก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูตัวร้ายที่สามารถพบได้ค่ะ ถ้าพบแล้วต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำดีๆกันเลยค่ะ อุ๊ย ตามมาอีกเหรอไอ้เพลี้ยจักจั่นฝอยไปเลยนะ
เพลี้ยจักจั่นฝอยจะเกิดการระบาดรุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน โดยตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอดและใบอ่อนทุเรียน และปล่อยน้ำลายที่เป็นพิษ ทำให้ขอบใบอ่อนทุเรียนม้วนงอ มีลักษณะคล้ายใบถูกน้ำร้อนลวก แต่อาจจะเกิดลักษณะอาการใบไหม้ ก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วง เหลือแต่กิ่งก้านทุเรียน ซึ่งจะทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียน ในระยะบำรุงต้นได้รุนแรงกว่าเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอยมีขนาดเล็กและบอบบางมาก เพียง สองจุดห้า มิลลิเมตร สังเกตดูด้านบนและส่วนหัวจะมีสีน้ำตาลอมเขียว บริเวณใกล้กับขอบหน้าผากจะมีจุดดำสองจุด ล้อมรอบด้วยวงสีเขียวปนเหลือง ตัวโตเต็มวัยจะวางไข่เป็นสีเหลืองใส โดยมักจะวางไข่เป็นฟองเดี่ยวๆ ที่บริเวณเส้นกลางใบของใบอ่อนด้านใต้ใบ ไข่มีลักษณะกลมรี ขนาดยาว ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร การป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยนั้น มักใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมเพลี้ยจักจั่นฝอย ได้แก่ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส ต่อ และแมงมุม หมั่นสำรวจยอดอ่อนและใบอ่อนทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยจักจั่นฝอย ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อตัวเต็มวัยมาทำลายทิ้ง หรืออาจจะฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยจักจั่นฝอยก็ได้ ในกรณีที่มีการระบาดอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือพิริฟอสเมทิล อัตรา สามร้อย ซีซี หรืออิมาเมกตินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือฟิโพนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ สองร้อย ลิตร
อืม น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนะคะ ใบอ่อนทุเรียนก็น่ากินเหมือนกันนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเพลี้ยๆถึงชอบกินนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็อาจจะพบได้ค่ะสำหรับเพี้ยไก่แจ้นะคะ เจอแล้วต้องทำยังไงนะคะ เรามีคำตอบค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพลี้ยไก่แจ้ หรือเพลี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ ห้า มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง หก เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพลี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพลี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้นสามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ พ่นทางใบในอัตรา สองร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่หนึ่ง ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่สองนั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่สอง เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราไปจบกันแล้วนะคะสำหรับแมลงศัตรูทุเรียนนะคะที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้แต่ว่าโรคค่ะก็ยังคงสามารถเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับภาคเหนือที่มีฝนตกอยู่นะคะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีฝนตกค่ะความชื้นเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดโรคได้ค่ะซึ่งโรคที่อาจจะเกิดได้ก็คือโรครากเน่าโคนเน่าเป็นแล้วจะต้องทำอย่างไรหรือถ้ายังไม่เป็นต้องเตรียมตัวเฝ้าระวังอะไรกันบ้างวันนี้เรามีความรู้ดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้แมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ สองถึงสาม ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ ห้าสิบ ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดิน ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่สอง นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ หนึ่ง กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
ใบเยอะแบบนี้จะมีใบจุดสาหร่ายบ้างไหมนะ วันนี้แพมจะไม่หาใบจุดสาหร่ายค่ะ แต่เป็นคุณผู้ชมพี่ๆเกษตรกรนั่นแหละที่ต้องไปหาใบจุดสาหร่ายในสวนของตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าพบแล้วต้องรีบจัดการค่ะ แต่ว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบเรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่ง และบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือ คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ โอ้โห ลมเย็นๆแบบนี้ ลมฝนตกแบบนี้มาแล้วค่ะ ความชื้นมาแน่นอน ฝนมาแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งโรคที่ต้องระวังและก็รับมือในช่วงนี้คือโรคราสีชมพูค่ะ อยากจะรู้ว่าต้องป้องกันยังไง หรือกำจัดอย่างไร เราไปรับชมความรู้ดีๆกันเลยค่ะ ฝนตกลงมาเลย
สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาเบนดาซิม อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา ห้าร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือโพคอรัส อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
สำหรับภาคเหนือนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ว่าพันธุ์หนักเขาจะอยู่ในช่วงระยะหลังเก็บเกี่ยว ส่วนพันธุ์เบานะคะเขาอยู่ในช่วงทำใบชุดที่หนึ่ง ถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ ให้ระวังเลยค่ะ เจอแน่นอนพวกโรคที่เป็นเชื้อราต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแดดออกเมื่อไหร่แมลงมาแน่นอนค่ะ แต่อย่าเพิ่งกลัวไปนะคะ เพราะอะไรไหมคะ เพราะทุกคนได้รับชมความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดทั้งศัตรูทุเรียนและก็โรคกันไปแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ จะได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพมีราคาสูงๆแบบนี้ต่อไปค่ะ รวยแน่นอน รวยแน่นอน